อันนี้เฮ็ดหยัง
เขาเอิ้นแตงดวงค่ะ
แดงดวงคือคือจั่งซั้นครับ
คัน คัน มันเป็นดวงขึ้นมาของมันเองค่ะ
อ๋อเป็นดวงก็คือสิหมานบ่
แม่นค่ะคันสำหรับคนขายแตงโม
อืมมันเป็นดวงดวงเป็นดวงเป็นวงขึ้นมา
แม่นค่ะ
มันจะมีหลายบ่ครับนี่
น้อยค่ะ สวนหนึ่งสิพ้ออยู่ประมาณลูกหรือสองลูกแค่นั้นเอง
อ๋อทีนี้เราเอาเราไปกินหรือว่าเราต้องเก็บไว้ให้มัน
อ๋อ
ก็คันคันเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็สิเก็บไว้ให้เป็นแบบ
เน่ามันหยัง
อ๋อ
ว่าเรียกลูกค้าเป็นเคล็ด
อ๋
อ๋อครับ
เป็นนั้นจั่งซี้นะค่ะ
อ
อ๋อ
โอ้ เพิ่งเคยเห็นนะครับพี่น้อง
เออ ๆ ๆ บ่สังเกตเดะแต่ก่อนน่ะ
แตงดวง
มีเลขนำเลยค่ะเบิ่งเห็นบ่
มีดวงมีเลขพร้อม เลขหยังน่ะ
เลขหยังเบิ่งเอา
เออ ๆ ๆ นี่แหละดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งแหน่
ดีแล้ว
ตาบ่ดีเบิ่งจั่งใด
เออพี่น้องเบิ่งช่วยกันเด้อครับเด้อ งวดหน้า
อยู่ในดวงบ่ครับเลข
อยู่ในดวงเลขดวง
แม่นค่ะ อยู่ในดวง
พี่น้องเบิ่งเอาเด้อเลข
เบิ่งเด้อเลข เลขเด้อ
เพิ่นว่ามีเลขว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นบ่บอกว่าเลขหยัง
วันที่ 16เด้อ เออ แต่ว่าพี่น้องแนมเห็นบ่คือกันเดะบัดนี้
แตงดวง
แม่นแล้วแต่ดวง
เออ
ผู้ใดดวงดีก็เห็นเลข
ไผดวงมันค่ะ
เออ
ถ้าผู้ใดเห็นบอกแอดมินได้เด้อครับแอดมินก็เบิ่งบอกกันว่าเลขอิหยังนะครับ
เออ
แต่ว่านี่คือแตงดวงครับอยู่แผงอ่าแตงโมนะครับ
เออ แฝง
เพิ่นเบิ่งงวดว่าหั้นเพิ่นเห็นหกสามเลยค่ะ
เออ 63 บ่ครับ
แม่นค่ะ เพิ่นพากันซื้ออยู่
อุบลราชธานีนะครับ
63 อ้าว เพิ่นว่ามีคนถูกเดะงวดว่างหั้น 63 เออ มีคล้าย ๆ เลข 8 เด้อครับ
ค่ะ
มีเลข 8เด้อ
แล้วแต่คนคนมองเห็น
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ สวัสดี
โอ้ น้ำผึ้งป่า
สวัสดีครับ
ไปถ่ายรูปก่อน
ขอบคุณหลาย ๆนะคะ
ขอบคุณหลาย ๆครับ สวัสดีครับ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ
เอามานี่ครับเอามานี่ครับ
เออ สวยแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวยเด้อสวยเด้อ สุดยอดครับ ผึ้งมา ผึ้งมาส่ง ผึ้งมาส่ง
สวัสดีครับพี่น้องครับ ที่พี่น้องถามหาว่าซื้อเปิดอยู่ไสนะครับ.
เออ